สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mefong Channel นะครับผมก็วันนี้นะจะขออนุญาตพูดถึงโปรอินเทอร์เน็ตของ TrueMove นะครับ ซึ่งราคาโปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโคตรเด็ดเลยทีเดียวนะครับทุกคนเพราะว่าเราจะใช้เน็ตนะครับ สิบ mbps นะฮะในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ สามสิบ วันนะครับโอ้โหโคตรคุ้มนะครับ แล้วก็เน็ต สี่ mbps เนี่ยในราคา หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ แบบไม่อั้นแบบไม่ลดสปีดอีกด้วยนะครับ แถม มี Wi-Fi ฟรีแล้วก็แพ็กเกจต่างๆ ที่แบบเพิ่มเติมมาอีกเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะขอพูดในตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าเราทำอย่างไรจึงจะสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้รวมไปถึงน้องๆเนี่ย สามารถใช้อะไรได้บ้าง จะคุ้มเงินไหมคุ้มค่าไหมเดี๋ยววันนี้จะพูดทุกอย่างให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวข้อมูลต่างๆ เราไปสามารถไปรับชมในคลิปได้เลยนะครับ ทุกคนแต่ก่อนอื่นนะครับ หากน้องๆเนี่ยชมคลิปนี้จบนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปของพี่มีประโยชน์นะอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ทราบด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Mefong Channel ด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งไว้เลยก็ดีนะน้องๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนโอเคครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะใครที่รอพี่แจก True Money Wallet นะครับน้องๆพี่ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นไรไม่รู้สร้างซองจดหมายไม่ได้นะครับ อันนี้พี่ไม่ได้โม้นะพี่ได้ถ่ายรูปลงสตอรี่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่ามันสร้างไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำแจกเป็นแคมเปญใหญ่อยู่แล้วน้องๆไม่ต้องห่วงนะครับ กิจกรรมแจกยังคงมีในช่องแน่นอนเหมือนเดิมนะครับผมโอเคฮะมาดูคลิปนี้กันสำหรับใครที่ใช้ เน็ตอะไรอยู่ก็ไม่รู้ล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะใช้โปรตัวนี้เน็ตตัวนี้นะครับ รายเดือนไม่สามารถสมัครได้ แบบเติมเงินก็ไม่สามารถสมัครได้นะครับ จะมีวิธีการเดียวที่สมัครได้ก็คือทุกคนต้องย้ายค่ายนะครับ นี่นะฮะเงื่อนไขเขาบอกว่าย้ายค่ายแบบเติมเงินนะครับผมก็คือซิมเติมเงินที่เคยใช้เครือข่ายอะไรมาไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดย้ายค่ายมาทรูเนี่ยรับไปเลยนะครับลดค่าเน็ต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็รับ True Point อีก ห้า เท่านะครับ ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เป็นดีลเด็ดที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะสำหรับการย้ายค่ายนะครับ เป็นแบบของเติมเงินนะ แล้วน้องๆจะได้อะไรบ้างลองลองดูนะ คือนี่นะครับ รับ True Point แบบพิเศษสูงสุด สามสิบ True Point ต่อเดือนนะครับ ซึ่ง True Point เนี่ยมันแลกของได้เยอะมากเดี๋ยวพี่จะไปบอกอีกทีว่ามันแลกอะไรได้บ้างนะครับ แลกเน็ตได้ แลกค่าโทรได้นะครับ รวมไปถึงแลกของในเซเว่นได้ด้วยนะครับ น้องๆก็สะสมไว้ก็ดีนะครับสำหรับใครที่ใช้ TrueMove นะครับ ต่อมาโบนัสค่าโทรและค่าเน็ตนะฮะเดือนละ สองพัน บาท ว้าวนะหนึ่งปี เฮ้ย มันเด็ดปานนั้นเชียวเหรอ แล้ว สองพัน บาทนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงมานี่เดี๋ยวพี่จะบอกให้นะครับน้องๆอย่าเพิ่งตาลุกวาวอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับว่ามันได้เยอะนะครับ ต้องรีบสมัครอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มันมีอะไรที่ต้องอธิบายกันอยู่นะครับ ในส่วนของตัวแรกนะน้องๆ คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นบวก Wi-Fi ไม่อั้นนะครับ แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ คือในราคาตัวนี้เลยนะฮะ ตัวบนสุดนะครับคือ สิบ mbps เนี่ยน้องๆเห็นไหมพี่จะขออนุญาตไม่ไม่พูดถึงเบอร์กดสมัครนะ เพราะว่าน้องๆก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะ นี่เลย ใครที่สนใจตัว สอง ตัวบนก็สามารถกดสมัครตรงนี้ได้นะฮะ เพราะว่า สอง ตัวบนเนี่ยจะมีโทร ทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับ โทรทุกเครือข่ายไม่อั้นอยู่นะครับ แต่ราคาจะอยู่ที่ สิบ mbps เนี่ย สองร้อย บาทนะครับ ส่วน สี่ mbps คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ได้รับ สามสิบ True Point นะครับต่อเดือนนะครับทุกคน แล้ว ถามว่าพี่ควรจะแนะนำน้องๆตัวไหนนะฮะ สำหรับพี่นะ ความคิดเห็นส่วนตัวอันนี้นะครับ น้องๆจะชอบตัวบน สอง ตัวบนก็เอานะครับ แต่ความคิดเห็น สอง ตัวของพี่เนี่ย เอ้ยความคิดเห็น สอง ตัวมันความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เนี่ยคือ สอง ตัวล่างนะครับ น่าสนใจ นะก็คือแบบแพ็กเกจเน็ตไม่อั้น แล้วก็บวก Wi-Fi ไม่อั้น น่าสนใจมากๆ น่าสนใจยังไง เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะครับ ตัวแรกพี่จะไม่อธิบายนะ พี่จะเอาตัวที่สองเลยนะครับแพ็กเกจสีม่วงตัวที่สองเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยอืมเนี่ยพี่จะอธิบายตัวล่างเนี่ยนะครับนี่นะ เพราะว่า ดูครับนี่คือรหัสสมัครนะ แล้วดูราคา ราคาคือ สิบ mbps นะครับ ราคาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับน้องๆ มันเป็นเน็ตที่โคตรคุ้มเลยนะ สิบ M P เอ สิบ mbps เนี่ยในราคานี้มันคุ้มมากๆนะครับ ทุกคนเพราะปกติแล้วเนี่ย เราจะได้เน็ต สิบ mbps คือราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ เป็นต้นไปนะ สองร้อย บาทเป็นต้นไป ส่วน สี่ เมกะบิต per second เนี่ยราคา หนึ่งร้อย บาทถือว่าถูกมากเลยนะครับน้องๆ แต่แพ็กเกจนี้เนี่ย จะอยู่กับเราทั้งหมด หก รอบบินนะครับ แบบต่ออายุอัตโนมัตินะ ส่วนใครที่อยากจะใช้งานนานๆ ทุกคนก็รอดูการเปลี่ยนแปลงสิทธิ์นะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถแพ็กเกจสามารถจะสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะฮะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือเหลือเวลาอีกไม่นานนะครับผมก็ ก่อนที่จะ ย้ายค่ายอะไรยังไงทุกคนศึกษาให้ดีๆนะครับ โอเคนะ ด้านบนยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวพี่ค้างไว้ก่อนว่าพี่มัน ที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ค้างไว้ก่อนในส่วนของข้อมูลตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพี่จะบอกท้ายๆคลิปว่ามันคุ้มค่ากว่ายังไงนะครับ มันคุ้มค่ากว่าไอ้เจ้าสองตัวบนเนี่ยยังไงนะครับ เพราะสองตัวล่างเนี่ย พี่แนะนำว่าเป็นโปรที่คุ้มกว่า โอเคนะครับ ผมเลื่อนมาดูตรงนี้ ในส่วนของลูกค้า TrueMove H นี่นะครับ รับ point สามสิบ True Point เนี่ย คือจะไม่อธิบายเยอะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ารับ point ไปทำอะไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับขั้นตอนการย้ายค่ายนะน้องๆ คือการย้ายค่ายเนี่ยเดี๋ยวนี้มันสะดวกมากๆนะครับ คือเราสามารถย้ายค่ายด้วยตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องมีก็คือตรงนี้ครับ นี่เลยข้อที่หนึ่ง ให้น้องๆเนี่ยกดเบอร์ดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันตามด้วยรหัสบัตรประชาชนของเราแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ พอเช็คตรงนี้เสร็จปั๊บให้น้องๆจำ PIN code ไว้นะฮะจดไว้ก็ได้จด PIN code ไว้นะเพราะว่ามันต้องใช้ในการย้ายค่าย เสร็จแล้วมาขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สองเนี่ย ใช้ใช้เวลาเนี่ยไม่นานนะครับทุกคนติดต่อย้ายค่ายเนี่ยนะมีวิธีการติดต่ออยู่ทั้งหมดสี่แบบนะครับนี่นะ แบบแรกคือแบบที่เซเว่นแบบเซเว่นเอาพูดตรงๆเลยว่าพี่ไม่เคยทำนะแบบเซเว่นนะครับน้องๆพี่ไม่เคยทำนะก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถแนะนำแบบเจาะลึกได้ส่วนตัวแทนจำหน่ายอันนี้ก็สะดวกอยู่นะครับให้เขาดำเนินการได้เลยนะเขาจะช่วยทำให้เราจนเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ True Shop อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะถือบัตรประชาชนไปใบหนึ่งแล้วเข้าไปหาเขาแล้วก็ทำการนู่นนี่นั่นเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับก็ได้แต่อันนี้ครับน่าสนใจ อันที่สี่ก็คือ เอ่อตรง ช่องทางการเปลี่ยนเนี่ยย้ายได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงคือย้ายออนไลน์นะครับทุกคนอยู่บ้านก็ทำได้นะครับกรอกข้อมูลไม่ยากนะฮะใส่บัตรประชาชนของเราไปนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลการย้ายค่ายและพร้อมเหตุผลการย้ายค่ายใส่ลงไปนะครับรอไม่นานนะครับเดี๋ยวเขาก็จะย้ายให้นะครับถ้าเกิดว่าดำเนินการเสร็จสิ้นเนี่ยนะฮะ เราจะได้รับซิมจากทาง TrueMove นะหมายถึงว่าถ้าเกิดในการลงทะเบียนออนไลน์นะเดี๋ยวเขาจะส่งซิมมาให้นะครับ แล้วก็รอสองวันนะครับคือซิมเราจะใช้งานไม่ได้สองวันนะครับหลังจากนั้นเมื่อเอ่อสองวันครบแล้วเนี่ยนะครับ ทางซิม TrueMove เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนนะโอเค ตรงนั้นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับมาดูเมื่อกี้ตรงที่พี่ติดค้างไว้ที่พี่บอกว่าทำไม โปรสองตัวด้านล่างนะครับที่ ได้แค่ Wi-Fi กับอินเทอร์เน็ตไม่ลดสปีดเนี่ยมันคุ้มกว่ายังไงน้องๆดูนี่นะครับ คือเมื่อย้ายค่ายเบอร์เดิมสำเร็จนะครับ ค่าโทรนาทีละห้าสิบสตางค์นะครับ เออแล้วก็อินเทอร์เน็ตก็คือหนึ่งบาทต่อเมกะบิต per second นะครับนี่คือในส่วนของ เอ่อที่เราจะได้มาหลังจากนั้นนะครับทุกคนไอ้ที่อินเทอร์เน็ตหนึ่งบาทต่อหนึ่งเมกะบิตเนี่ยน้องๆอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า มันจะหักเงินแบบนี้นะเพราะว่าตอนที่เราใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยน้องๆจะได้อินเทอร์เน็ตคือจาก เอ่อสี่ เอ็ม บี พี เอส หรือว่า สิบ เอ็ม บี พี เอส เนี่ยแบบไม่ลดสปีดอยู่แล้วนะครับในส่วนตรงนี้เป็นเน็ตเสริมนะครับ ต่อมา เมื่อย้ายค่ายเสร็จนะครับดูนะครับนี่มีค่าโทรและค่าเน็ตนะครับสอง ไอ้ สองพัน บาทนะสามสิบวันนะครับนั่นก็หมายความว่าในแต่ละเดือนนะครับในช่วงที่น้องมีโปรอยู่เนี่ย เขาจะให้ค่าโทรและค่าเน็ตมา สองพัน บาทนะครับซึ่งเราสามารถใช้งานตรงนี้ได้มันเหมือนจะเยอะนะครับทุกคนแต่อย่างที่บอกไปเขาบอกว่า อินเทอร์เน็ตเนี่ยดูนะครับตรงนี้นะ อินเทอร์เน็ตสองบาทต่อเมกะบิตนั่นก็หมายความว่า สองบาทต่อเมกะบิต ได้เงินมา สองพัน บาทต่อเดือนเท่ากับคุณจะใช้เน็ตได้แค่หนึ่งกิกะไบต์ ถูกต้องครับฟังไม่ผิดหนึ่งกิกะไบต์หนึ่งกิกะไบต์เนี่ยต้องบอกเลยว่าโคตรน้อยนะแค่วันเดียวก็หมดแล้วนะครับทุกคนแค่วันเดียวก็หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเอ่อพี่คิดว่าถ้าน้องได้ สองพัน บาทเนี่ยเก็บสิทธิ์ไว้เป็นโทรดีกว่านะฮะ ซึ่ง แค่น้องๆเนี่ย คือเหตุผลก็คือน้องๆฟังนะครับ คือ ถ้าน้องๆเนี่ยเติมเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน น้องจึงจะได้รับสิทธิ์นี้นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องเติม หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน แล้วถึงจะได้รับสิทธิ์ ยังไงน้องก็ต้องเติมสำหรับจ่ายค่าโปรอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อย บาทเนี้ยสมมติน้องซื้อ สี่ เมกะบิต per second ใช่ไหมเนี่ยนะฮะมันราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเห็นไหมครับเนี่ยนะสี่เมกะบิตราคา หนึ่งร้อย บาท น้องต้องเติม หนึ่งร้อย บาทอยู่แล้วเพื่อรักษาสิทธิ์ตรงนี้ไว้เพื่อใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นพอน้องเติมได้ หนึ่งร้อย บาทตอนนี้ปั๊บน้องจะได้ สองพัน ตรงนี้ทันทีนะเพราะฉะนั้นพี่เลยไม่แนะนำ สองตัวบน เพราะสองตัวบนเนี่ยน้องเพิ่มตังไปเป็น สองร้อย บาทใช่ไหม เออสองร้อย บาทปั๊บเล่นเน็ตสิบเมกะบิตเนี่ย ได้โทรฟรีอีกด้วยนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนข้างล่างด้วยมันเหมือนกับว่ามันทับซ้อนกันนะครับน้องๆกับอันนี้น้องเติม สิบ เมกะบิต per second เนี่ยราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ได้โทรฟรีประมาณเนี้ยเนี่ยนะครับ สองพัน บาทอะน้องๆโทรฟรี สองพัน บาทนะครับ น้องๆก็ลองเฉลี่ยดูนะครับนี่ค่าโทรนาทีละสองบาทนะอันนี้คือในส่วนของ สองพัน บาทนะครับคือค่าโทรนาทีละสองบาทน้องก็จะโทรได้ประมาณ หนึ่งพัน นาที หนึ่งพัน นาทีก็เอาลองไปไปคูณระบบแล้วคูณหารสิ หนึ่งพัน นาทีนะครับ หาร หกสิบนะครับดูซิว่าจะโทรได้กี่ชั่วโมงโทรได้สิบหกชั่วโมงนะครับน้องๆต่อเดือนก็ถือว่าโอเคนะสิบหกชั่วโมงก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้องไม่จำเป็นต้องเสียเงินเพิ่มอีกห้าสิบบาทเพื่อไปรับสิทธิ์ด้านบนนะครับเนี่ยนะ สองตัวบนเนี่ยถ้าน้องจะเสียเพิ่มอีกห้าสิบบาทพี่ว่ามันไม่คุ้มนะสองตัวบนนะครับเพราะฉะนั้นใช้สองตัวล่างตรงเนี้ยกำลังคุ้มแล้วนะครับ มีส่วนไหนอีกที่พี่ยังไม่อธิบาย มีส่วนไหนอีกว่าเอ่อน่าจะครบแล้วนะครับน้องๆส่วนรายการตรงนี้เนี่ยขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นส่วนเสริมที่ เอ่ออธิบายเป็นภาพรวมเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะครับ เอ่อแพ็กเกจนี้อยู่ได้หก หกเดือนนะครับแล้วก็ต่อ ต่อเงินอัตโนมัตินะเพราะฉะนั้นน้องๆก่อนที่มันจะเอ่อละ ก่อนที่มันจะตัด นะฮะให้น้องๆเนี่ยทำการเติมเงินเข้าไปในระบบก่อนนะครับมันจึงจะทำงานได้นะครับผมโอเคนะแล้วถ้าครบหกเดือนแล้วยังไงต่อน้องจะต้องจ่ายราคาเต็มครับเช่นสี่เมกะบิต per second ตรงนี้นะครับน้องจะจ่ายในราคาสองร้อยบาทนะนี่ สองร้อยบาทนะครับ เอ่อ แต่ถ้าเป็นสิบเมกะบิตน้องๆก็จะจ่ายอยู่ที่สามร้อยบาทต่อเดือนนะครับผมกับแพ็กเกจด้านล่างที่ได้อยู่นะครับก็พอสมน้ำสมเนื้ออยู่นะครับน้องๆ ถือว่าดีอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่จะย้ายค่ายนะฮะก็ฟังข้อมูลตรงนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วลองเอาประกอบการตัดสินใจนะครับน้องๆว่าน้องๆเนี่ยอยากจะย้ายค่ายไหมนะ แล้วย้ายค่ายมาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะครับกับเน็ตที่เราจะเล่นโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเนื้อหาค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าตรงไหนอธิบายแล้วงงไม่เข้าใจน้องๆสามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้พี่แบบเอ่อพูดแบบว่า อันไหน มาก่อนพี่ก็ใส่ก่อนเลยอะไรเงี้ยไม่ได้เรียงไทม์ไลน์นะครับน้องๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามให้แล้วก็กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ถ้าเกิดว่าคลิปของพี่เนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆนะครับผมโอเคนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ